รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ได้เวลาลึกล้วงลับจับมาเป็นประเด็นในรายการมิติโลกครับค่ำคืนนี้อยู่กับเราสองคนเช่นเคยคุณชิปจิตนิยมและผมกิตติดิษฐ์ธนดิษฐ์สุวรรณครับ
ครับ ครับ
ท่านผู้ชมครับตอนนี้สำหรับคนไทยทุกคนก็คงจะใจจดใจจ่อนะครับคุณชิปเกี่ยวกับการนับถอยหลัง
ใช่ครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัน
ใช่
ตอนนี้ก็เหลือไม่ถึง หนึ่งร้อย กว่าวันแล้วเองนะครับ
ใช่ฮะ เหลืออีกแค่ประมาณสักร้อยกว่าวันเท่านั้นนะฮะก็ต้องลุ้นกันว่าประเทศไทยเนี่ยจะสามารถเปิดประเทศ
ครับ
ก็คือหมายถึงอะไรหมายถึงเปิดให้นักท่องเที่ยวต่างชาติเนี่ยเข้ามาได้
อ่า ครับ
ขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศไทยไปได้เนี่ยตามแผนของรัฐบาลได้สำเร็จหรือไม่แต่พอพูดถึงการเปิดประเทศปั๊บท่านผู้ชมถามก่อนว่านึกถึงประเทศไหนกันบ้างครับที่ตอนนี้เศรษฐกิจก็ถือว่าเติบโตอย่างเห็นได้ชัดแล้วก็มีการเปิดเมืองหลายประเทศนี่ถึงขั้นไม่ต้องใส่หน้ากากอนามัยแล้ว
ครับ แต่ก็น่าห่วงเหมือนกันนะ
ครับ
บางประเทศชักจะชะลอเหมือนกัน แต่ว่าประเทศใหญ่ๆอย่างที่เราทราบคือสหรัฐอเมริกาเนี่ยต้องถือว่ามาแรง
ครับ
แล้วก็การพลิกฟื้นเศรษฐกิจต้องถือว่าทำได้ดีเกินคาดนะครับ
ใช่ครับก็ถือว่าหลายเมืองฮะลองไปดูตอนนี้ในสหรัฐฮะ
ครับ
นิวยอร์กเองนะฮะลอสแองเจลิสของรัฐแคลิฟอร์เนีย
อ่า
หลายเมืองตอนนี้คือข้อจำกัดเดิมๆต่างๆเนี่ยตอนนี้ยกเลิกไปแทบทั้งหมดแล้วนะฮะแล้วก็ที่สำคัญเลยการฉีดวัคซีนฮะ
ครับ อ่า
การฉีดวัคซีนให้กับประชาชนเนี่ยอย่างสหรัฐอเมริกาคือฉีดในเอาแค่ยุคไบเดนนะฮะตั้งแต่เริ่มดำรงตำแหน่งมกราที่ผ่านมา
ครับ อ่า เป็นไปตามเป้า
ฉีดไปกว่าสามร้อยล้านโดส
ใช่ครับแต่ก็ยังมีชาวอเมริกันไม่น้อยเหมือนกันนะ
อืม ครับ
ที่ยังไม่ยอมฉีดเหมือนกันนะ
ใช่ฮะ
แต่ว่าอาจเป็นสัดส่วนที่ไม่กระทบต่อการพัฒนาเศรษฐกิจในเชิงโครงสร้างมากนัก ไม่น่าเชื่อนะครับ
ครับ
ตลอดเวลาที่เราผ่านมาเนี่ย เราฟังแต่ข่าวโควิดในเชิงลบนะ
อืม
บางทีเราคิดไม่ถึงว่า เอ๊ะ การเติบโตทางเศรษฐกิจของหลายประเทศดีขึ้นนะ
ใช่
แม้แต่ไทย การนำเข้าการส่งสินค้าก็ไม่ธรรมดาใช่ไหมครับ
ใช่ครับคือก่อนหน้านี้เราก็อาจจะเข้าใจว่าอ่ะอย่างในแง่ของการส่งออกนำเข้าระหว่างกันในยุคโควิดที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ
น่าจะมีแต่แง่ลบ
แง่ลบ
อ่าน่าจะเรียกว่าเจ็บกันไปทั้งหมดแต่กลายเป็นว่าก็ในวิกฤตทุกวิกฤตมีโอกาสเสมอฮะแล้วก็มีการเติบโตด้วยซ้ำบางประเภทอุตสาหกรรมนี่ตอนนี้การส่งออกนะครับของประเทศไทยเนี่ยที่ไปอเมริกา
ครับ ครับ
มูลค่าการเติบโตมากกว่าสมัยก่อนที่จะมีโควิด สิบเก้า ซะอีกนี่นะฮะคือข้อมูลใหม่ๆเหล่านี้
อ่า
เราไม่ได้
รับทราบกันสักเท่าไหร่
คิดขึ้นเองนะ อ่าแต่เป็นข้อมูลที่กูรูเนี่ยเปิดเผยมา
ผมได้ข้อมูล ครับ อ่า จากการสัมมนา ซึ่งคุณปิงทำหน้าที่เป็นพิธีกรเนี่ยนะครับ ในหัวข้อ
ใช่ครับ นั่นก็คือการสัมมนา
ครับ
Nation ที วี Virtual Forum Thailand Survival Post โควิด สิบเก้า
ครับ
สหรัฐเดินหน้าพลิกฟื้นเศรษฐกิจมองโอกาสการค้าไทยสหรัฐนะครับก็คือเป็นงานสัมมนาที่ผมก็พูดคุยกับกูรูเนี่ย
ครับ
มีตั้งแต่ตัวแทน
อ่า
จากทางตลาดหลักทรัพย์
ครับ
ที ดี อาร์ ไอ รวมไปถึง
หอการค้า
หอการค้าไทยด้วย
ครับ
คือแต่ละคนก็จะนำเสนอมุมมองที่แตกต่างกันไปทั้งในแง่ของผู้ประกอบการจริงๆ
อ่า ครับ
ในแง่ของตลาดทุนรวมไปถึงมองภาพกว้างเรื่องของนโยบายการเงินการคลังของสหรัฐอเมริกาด้วย
อ่า ข้อมูลใหม่ๆที่เราบอกว่าบางทีเราไม่ทราบมาก่อน
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการส่งออกที่ถือว่าดีขึ้นนะครับ เรื่องของตลาดหุ้นตลาดทุนก็ไม่น่าเชื่อนะครับ
อืม
อย่างเช่นบริษัทของไทยเนี่ย บริษัทในตลาดหลักทรัพย์ของไทยเนี่ย
ครับ
เป็นร้อยแห่งนะครับ แล้วก็มากกว่า
อืม
สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เขาบอกว่าเชื่อมโยงกับอเมริกาโดยตรงด้วยนะ
ใช่ครับ
ผลประกอบการก็ถือว่าดีมากครับ
ใช่ครับนี่แหละฮะเพราะฉะนั้นข้อมูลเหล่านี้น่าสนใจครับเรามาดูกันดีกว่าว่าเอ๊ะในอเมริกาตอนนี้ไทยจะถอดบทเรียนอะไรได้บ้าง
ครับ
ในเรื่องของเศรษฐกิจการค้าการลงทุนระหว่างกันเดี๋ยวเราไปติดตามนะฮะไฮไลท์ของงานสัมมนางานนี้ที่เชื่อว่าท่านผู้ชมหลายท่านไม่เคยรู้มาก่อนครับ
ครับ
ตอนนี้สหรัฐเริ่มเปิดเมืองเปิดประเทศเมืองใหญ่ๆนิวยอร์กแคลิฟอร์เนียลอสแองเจลิสนะครับมีการเปิดเมืองประชาชนหลายที่ไม่ต้องสวมใส่หน้ากากอนามัยอีกต่อไป ในขณะเดียวกันครับประเทศไทยตอนนี้ก็กำลังนับถอยหลัง หนึ่งร้อยยี่สิบ วันครับในช่วงกลางเดือนตุลาคมนี้ประเทศไทยจะสามารถเปิดประเทศได้หรือไม่
ส่วนเมืองท่องเที่ยวที่สำคัญสำคัญ
แล้วก็ในอีกแปดวันข้างหน้า
หากพร้อมให้เร็วกว่า
กับพื้นที่นำร่องโครงการภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์นะครับที่จะเปิดประเทศรับนักท่องเที่ยวต่างชาติประเทศไทยจะเรียนรู้อะไรจากสหรัฐอเมริกาได้บ้างอะไรคือโอกาสอะไรคือความท้าทายในความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับสหรัฐในเรื่องเศรษฐกิจการค้าการลงทุน
ควรจะทยอยเปิดให้ได้เร็วกว่านั้น
และตอนนี้วิทยากรของเราทั้งสามท่านก็อยู่กับเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสวัสดีครับทั้งสามท่านครับ
สวัสดีครับ
แต่ละท่านนะครับก็วันนี้เตรียมข้อมูลกันมาอัดแน่นกันทั้งนั้นเลยขออนุญาตเริ่มต้นมองภาพกว้างกันก่อนก็แล้วกันเริ่มต้นที่ดรกิริดานะครับ
ค่ะ
ดรกิริดาครับถ้าเกิดเรามองภาพกว้างในแง่ของการฟื้นตัวเศรษฐกิจของสหรัฐเนี่ยกับของไทยเทียบกับเทรนด์ตลาดโลกทั้งหมดถือว่าโตเร็วกว่าหรือว่าช้ากว่าโลกยังไงบ้างครับ
อือฮึ ค่ะก็ต้องขอเรียนนะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเศรษฐกิจสหรัฐกับเศรษฐกิจโลกกับเศรษฐกิจไทยเนี่ยนะคะมันผูกกันอย่างค่อนข้างจะใกล้ชิดมากเลยนะคะอย่างที่เมื่อกี้เรียนไปว่าอะไรที่เกิดขึ้นกับเศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยมันก็กระทบการส่งออกใช่ไหมคะการลงทุนใช่ไหมคะค่าเงินดอกเบี้ยนะคะรวมถึงอาจจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับเทคโนโลยีนะคะที่กำลังมี
ครับ
tech war กับจีนด้วยก็กระทบเราเช่นเดียวกันนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยจะเรียนว่าตอนนี้เนี่ยนะคะสหรัฐเนี่ยเศรษฐกิจเขากำลังฟื้นตัวอย่างค่อนข้างจะรวดเร็วนะคะและแข็งแกร่งโดยเฉพาะในปีนี้นะคะ
ครับ
แล้วตรงนี้มันก็จะช่วยไทยในแง่ที่ว่าการส่งออกของไทยนะคะไปยังสหรัฐเนี่ยมันก็น่าจะฟื้นตัวขึ้นซึ่งจริงๆถ้าเราดูข้อมูลนะคะการฟื้นตัวของการส่งออกไทยไปสหรัฐเนี่ยจริงๆเราเห็นมาตั้งแต่ช่วงสองปีที่ผ่านมาแล้วนะคะจริงๆถ้าเราดูการเติบโตของการส่งออกไทยวันนี้นะคะเทียบกับก่อนโควิดเนี่ยวันนี้ยังสูงกว่าเลยนะคะ
อืม สูงกว่าก่อนโควิดอีกแล้ว
ใช่ค่ะสูงก่อนโควิดด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นเราก็เลย
อืม
มองว่าถ้าสหรัฐยิ่งฟื้นตัวนะคะก็น่าจะยิ่งนำเข้าจากไทยมากขึ้นเพราะฉะนั้นการส่งออกไทยไปสหรัฐก็ยังน่าจะน่าจะดีอยู่นะคะในในช่วงต่อไปนะคะทีนี้ถามว่าแล้วสหรัฐเนี่ยทำไมเขาถึงโตเศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยโตได้มากในปีนี้เนี่ยนะคะจริงๆมาจากสองสาเหตุหลักอันหนึงก็คือนโยบายการเงินนะคะอันที่สองคือนโยบายการคลังนะคะพออธิบายนะคะสั้นๆว่านโยบายการเงินก็คือว่าเขากดดอกเบี้ยต่ำใช่ไหมคะทำให้เนี่ยนะคะธุรกิจนะคะหรือคนที่อยากจะไปกู้ยืมเงินมาใช้จ่ายเนี่ยก็ก็ง่ายขึ้นนะคะแถมยังพิมพ์เงินออกมาเยอะอีกนะคะพิมพ์เงินออกมาเยอะใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นก็มีก็มีสภาพคล่องค่อนข้างเยอะภายในประเทศให้จับจ่ายใช้สอยนะคะแต่แต่ที่น่าสนใจอีกอันนึงนะคะก็คือว่านอกจากนโยบายการเงินแล้วเนี่ยที่สนับสนุนเนี่ยคนอเมริกันเองนะคะ
ครับ อืม
ในช่วงที่เกิดโควิดเนี่ยล็อกดาวน์ใช่ไหมคะไม่ค่อยได้ใช้เงินกันนะคะจะเห็นได้ว่าการออมเงินของครัวเรือนเนี่ยนะคะพุ่งขึ้นไปเลย
อืม ครับ ซึ่งปกติคนอเมริกันคือเป็นนักบริโภค
ถูกค่ะเพราะฉะนั้นพอเจอโควิดล็อกดาวน์ไปปีหนึ่งเนี่ยนะคะก็มีการออมนะคะที่เพิ่มขึ้นเป็นประวัติการณ์
ครับ
<laughs> เพราะฉะนั้นเนี่ยพอคลายล็อกแล้วเนี่ยนะคะเขาก็อยากจะมาจับจ่ายใช้สอยนะคะเพิ่มขึ้นอันนี้ก็เป็นอีกอีกแรงขับเคลื่อนหนึ่งเช่นเดียวกันนะคะในสภาวะที่อย่างที่เรียนดอกเบี้ยก็ต่ำใช่ไหมคะสภาพคล่องก็มีเยอะเนี่ยนะคะก็ยิ่งส่งเสริมกันไปใหญ่นะคะอันนั้นคือนโยบายการเงินส่วนการคลังเนี่ยก็คือว่ารัฐบาลโจไบเดนเองนะคะท่านก็มีมาตรการที่จะใช้จ่ายค่อนข้างเยอะนะคะท่านมีมาตรการว่าจะ
ครับ
ใช้จ่าย หนึ่งจุดเก้า
I communicated the United States' unwavering commitment to the sovereignty
ล้าน ล้าน เหรียญ สหรัฐนะคะตอนที่เราเข้าไปดูข้อมูลเนี่ยพบว่าปีนี้เนี่ยท่านน่าจะใช้ได้สัก
and territorial integrity of Ukraine.
หนึ่งจุดสอง ล้านล้านนะคะ
We agreed to pursue
ครับ
หนึ่งจุดสอง ล้านล้านซึ่งก็ถือว่าค่อนข้าง
diplomacy
เยอะมาก
related to the Minsk agreement.
นะคะแต่ถ้าดูเนี่ยค่ะว่าสิ่งที่ท่านจะเอาไปใช้เนี่ยมีอะไรบ้างนะคะจะเห็นได้ว่าส่วนใหญ่เนี่ยเป็นการแจกเงินเพื่อให้คนเอาไปบริโภคนะคะเพราะฉะนั้นการเติบโตของสหรัฐในปีนี้เนี่ยส่วนใหญ่จะมาจากการบริโภคของของครัวเรือนนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเราคิดในมุมของว่าแล้วเราจะส่งออกอะไรไปสหรัฐใช่ไหมคะมันก็จะเป็นสิ่งที่สำหรับการบริโภคนะคะเป็นส่วนใหญ่รวมถึงรถยนต์ด้วยนะคะหรือว่าชิ้นส่วนยานยนต์ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นถ้าดูการส่งออกของไทยไปสหรัฐเลยไม่แปลกใจนะคะสองอันแรกที่ท็อปเลยนะคะคือพวกชิ้นส่วนยานยนต์นะคะแล้วอันที่สองเนี่ยก็คือผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับยางนะคะเพราะฉะนั้นพวกนี้นะคะอันนี้ก็อาจจะยางนี่อาจจะในในช่วงโควิดนะก็อาจจะเกี่ยวถุงมือยางอะไรด้วยนะคะแต่ว่าจะเห็นได้ว่าทิศทางเศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยมันก็ส่งผลกับกับเราในแง่ส่งออก
อืม ครับ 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 มาถามเรื่องของตลาดทุนกันบ้าง คุณฉัตรชัยครับ ตลาดทุนเองเนี่ย อย่างบริษัทจดทะเบียนของไทยเนี่ย
ครับ
มีความสัมพันธ์กับตลาดสหรัฐขนาดไหนฮะ
ครับช่วงเนี้ยเศรษฐกิจฟื้นตัวดีมากเลยนะครับแล้วก็ตลาดทุนไทยเนี่ยก็มีความเอ่อเชื่อมโยงกับตลาดทุนโลกแล้วก็เศรษฐกิจโลกสูงมากเลยนะครับเอ่อเราเห็นเนี่ยสหรัฐเนี่ยปีนี้เนี่ยฟื้นฟื้นแรงมากเลย quarter แรกนี่ก็ฟื้นอย่างรวดเร็วมากเลยนะครับแล้วก็เอ่อตลาดทุนเราเนี่ยก็บริษัทจดทะเบียนเราเนี่ยจำนวนมากเลยนะครับที่มีเอ่อ ที่เราทำเก็บข้อมูลมาเนี่ยมีความเชื่อมโยงกับเศรษฐกิจโลกนะครับอาจจะมีรายได้หรือการลงทุนในต่างประเทศนะครับเรามีบริษัทจดทะเบียนอยู่สัก หกร้อย เจ็ดร้อย บริษัทเนี่ยก็เกือบเกือบสามร้อยบริษัทหรือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับของบริษัทจดทะเบียนเนี่ยที่เชื่อมโยงกับเศรษฐกิจโลกนะครับดังนั้นพอเศรษฐกิจฟื้นสหรัฐฟื้นอัดฉีดเงินเข้าไปพวกนี้นะครับก็ทำให้เนี่ย
ครับ
ตลาดทุนเนี่ยค่อนข้างฟื้นตัวได้ดีได้เร็ว
แล้วถ้าเรามองตั้งแต่ปีที่แล้วที่มีวิกฤตโควิดมาจนถึงตอนนี้ตลาดหุ้นของไทยกับของสหรัฐเนี่ยทิศทางเป็นยังไงฮะสวนทางหรือว่าเป็นไปตามทิศทางตลาดโลกยังไงครับ
ครับผม ถ้าเราดูปีที่แล้วนะครับปีที่แล้วเนี่ย หลายๆตลาดเนี่ยมี นิวไฮ กัน เยอะเลยนะครับอย่างที่เราทราบสภาพคล่องก็เยอะนะครับ
ครับ
แล้วก็ อัตราดอกเบี้ยก็ต่ำนะครับ ไม่รู้เกี่ยวกับคนอยู่บ้านด้วยหรือเปล่านะครับ <laughs> ออมเยอะก็คึกคักมากเลยครับเรามีผู้ลงทุนเข้ามาในตลาดทุนทั่วโลกนะครับหลายๆที่เพิ่มขึ้นมาเยอะมากเลยนะครับก็ก็สภาพคล่องในตลาดทุนหลายๆที่ก็สูงขึ้นมากนะครับสำหรับตลาดทุนไทยเองเนี่ย ปีที่แล้วเนี่ยจะผันผวนเยอะสักหน่อยจากเหตุการณ์โควิดนะครับจุดต่ำสุดนี่ก็อยู่ประมาณพันกว่าจุดใช่ไหมครับสูงสุดนี่ก็ไป
ครับ
พันหกร้อยอะไรประมาณนี้ปีนี้หกเดือนประมาณหกเดือนที่ผ่านมาเริ่มเริ่มอยู่ในเรนจ์คล้ายๆปกติแล้วอยู่ประมาณ สองถึงสามร้อย จุดนะเราเริ่มต้นปี
อืม
หนึ่งพันสี่ร้อย กว่าจุดตอนนี้ก็ประมาณสัก
ครับ
หนึ่งพันหกร้อย กว่าๆก็อยู่ในช่วงเริ่มเริ่มปกติ
อืม
และความผันผวนเริ่มเริ่มเริ่มลดลดลงมาหน่อยนะครับแต่ยังไงไปข้างหน้าก็ต้องไปดูเหตุการณ์ที่ที่จะเปลี่ยนแปลงไปข้างหน้าด้วยนะครับ
ครับนะฮะอาจากตลาดทุนครับดรพจน์ครับถามธุรกิจเรียกว่าตัวจริงที่ทำธุรกิจระหว่างไทยกับสหรัฐอยู่กันบ้างนะฮะตั้งแต่ปีที่แล้วที่มีวิกฤตโควิดเนี่ยนะฮะมาจนถึงตอนนี้ธุรกิจไทยเรื่องของการนำเข้าส่งออกกับสหรัฐอเมริกาเนี่ยได้รับผลกระทบขนาดไหนหรือว่าจริงๆก็มีทิศทางมีการเติบโตด้วยเหมือนกันครับ
ครับ
คือโดยองค์รวมการส่งออกประเทศไทยนะฮะมันก็ลงนะฮะติดลบมานะครับแต่ไทยกับสหรัฐเนี่ยนะครับนะเมื่อปีแล้วทั้งปีเนี่ยเรายังบวกขึ้นอีกประมาณ
ครับ
สามจุดหนึ่งสองเปอร์เซ็นต์
ครับ
นะครับ สามจุดหนึ่งสองเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็การส่งออกเราเองเนี่ยนะฮะเราเพิ่มเพิ่มสูงเป็น สี่จุดเจ็ดสอง สี่จุดเจ็ดสองเปอร์เซ็นต์
ก็คือยังเป็นบวก
ครับเป็นบวกอยู่นะครับ
ครับ
ทีนี้ถ้ามาดูในปีนี้นะครับเรายิ่งน่าตกใจนะครับ
อืม
ปีนี้เนี่ยนะฮะมูลค่ารวมถึงเดือนเมษาเนี่ยนะครับ เราติดลบ ห้าจุดเจ็ด แต่ส่งออกไปสหรัฐเราโต สิบเอ็ดจุดหกสองเปอร์เซ็นต์
อ๋อ
นะครับแสดงที่ใน quarter แรกเนี่ยเราก็เจอปัญหาเรื่องการโควิดรอบสองมาในมกรา ต่อมาเรื่อยๆเลยนะครับ
ครับ
นะฮะทีนี้ ในตัวเลขตัวนี้เนี่ยสิ่งที่น่าเป็นห่วงมีอยู่เรื่องเดียวครับ คือ การที่เราโดนตัด จี เอส พี เมื่อสองปีที่แล้วเนี่ยนะครับหลักใหญ่ก็คือตัวเลขเราเนี่ยส่งออกมากกว่านำเข้าจากสหรัฐเยอะ
อืม
นะครับเราก็โดนตัด จี ดี พี ไปนะครับทีนี้ตอนนี้ก็ตัดไปกองแล้วก็ยังเหลืออยู่กองอยู่นะครับแต่ว่าพอมาดูตัวเลขของปีนี้ผมชักหนาวแล้วเพราะว่าปีนี้เนี่ยถ้าดูแค่สี่เดือนเนี่ยนะครับเราส่งออก หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อย นะครับแต่รวมคือ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อย เท่ากับนำเรานำเข้าแค่ ห้าพัน กว่าล้าน
อืม
นะฮะในรอบสี่เดือน
ครับ
สมมุติผมผมยืนตัวผมยืนตัวนี้ก่อนแล้วกันถ้าคูณสาม สามครั้งเท่ากับหนึ่งปีเท่ากับว่าเราจะนำเข้าจากสหรัฐแค่ หมื่นห้าพัน จะกลับกลายเป็นว่าเรานำเข้าน้อยกว่าเมื่อปีที่แล้วอีกจากสหรัฐอันนี้ผมว่าเราจะเป็นประเด็นนิดหนึ่งนะครับนะเพราะงั้นเรามองว่าปีนี้ส่งออกเนี่ยจริงเราต้องผมผมมองว่าจะโตขึ้นมากเลยนะครับเพราะว่าเพราะว่าเพราะว่าเอ่อเอ่อเอ่อปีที่แล้วทุกประเทศนะฮะทั้งผู้ซื้อผู้ขายเนี่ยเจอเรื่องใหม่ในรอบร้อยปีที่ผ่านมาไม่เคยเจอเรียกว่าคนที่อยู่บนโลกนี้ไม่เคยเคยเจอ
อืม ครับ
ก็เลยงงไปหมด
อืม
นะฮะไม่รู้จะอยู่กับมันยังไงนะครับ
เป็นช็อก
นะฮะ
ครับ
แต่ตอนนี้มาถึงตอนนี้มาผ่านแล้วปีกว่าเริ่มจะรู้ว่าจะอยู่กับมันกันยังไงกันบ้างก็เริ่มมีการที่จะมีการคลายกลยุทธ์เพื่อจะอย่าให้มันติดไปหมดชะงักไปหมดปิดไปหมดทุกอย่างเลยนะครับเพราะงั้นเรามองว่าว่าปีนี้เนี่ยนะครับมันคงจะค่อยๆดีขึ้นมากขึ้นไปเรื่อยๆนะครับงั้นการส่งออกของไทยเนี่ยน่าจะดีขึ้นเรื่อยๆสำหรับตลาดสหรัฐอเมริกานะครับสำหรับสหรัฐอเมริกาเนี่ยเรามองว่าโอกาสจะโตขึ้นยังมีอีกเยอะฮะเพราะว่าต้องยอมรับว่าสหรัฐอเมริกาเนี่ยเป็นเป็นเป็นเมือง
ครับ
consume นะเป็นเมือง consume เป็นหลักเลยนะครับแล้วก็จาก disrupt เรื่องของโควิดเนี่ยกำลังผลิตเข้าภายในประเทศเองยังยังมีปัญหาอยู่เยอะมากนะทั้งเรื่องของบุคลากรเรื่องของตัวของการเปลี่ยนระบบในการที่จะจัดการบริหารจัดการการผลิตเพื่อให้สัมผัสมือน้อยที่สุดนะครับอันนี้ก็ต้องเปลี่ยนแปลงกันเยอะเลยเพราะงั้นเราสังเกตว่าพอพอเขาสามารถผลิตพอก็ได้ยิ่งนำเข้ามากนะยิ่งนำเข้ามากเนี่ยก็ยิ่งจะเป็นประโยชน์กับทางของทางประเทศไทยเรานะครับ
นั่นก็เป็นภาพรวมเกี่ยวกับการพุ่งเป้าไปที่อเมริกาซึ่งเป็นตลาดใหญ่ที่สุดแล้วนะครับแต่ว่าช่วงหน้าสำคัญกว่านั้นเพราะว่ามีคู่แข่งเหมือนกัน
ครับ อืม ใช่ครับ
เว้นไม่ได้คือเรื่องของจีน
ใช่
ซึ่งเป็นยักษ์ใหญ่ทางเศรษฐกิจที่เขาบอกว่ากำลังแข่งขันกันแล้วนักวิเคราะห์เองเขาก็บอกนะครับว่าณขณะนี้จีน
อืม
ใกล้จะแซงหน้าสหรัฐแล้ว
ใช่ฮะ นั่นก็คือสาเหตุว่าทำไมสหรัฐอเมริกาถึงต้องเร่งมาคานอำนาจจีนในทุกๆด้านนะฮะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาฮะ
ใช่ครับ
มาวิเคราะห์กันต่อ มาดูไฮไลท์งานสัมมนางานนี้กันต่อว่า เอ๊ะ ในยุคของไบเดนเนี่ยเทียบกับทรัมป์ สหรัฐอเมริกาจะจัดการกับประเทศจีนยังไง และความตึงเครียดระหว่างสองมหาอำนาจนี้จะส่งผลกับไทยอย่างไรบ้าง ช่วงหน้าห้ามพลาดกลับมาในมิติโลกครับ